สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของคำภา พาโชคและปูดำนำโชคนะครับเนาะ แอดจะมาเสนอ นะครับเนาะ เสนอ ความคืบหน้าของปูนะครับเนาะ ความคืบหน้าของปู ประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวแอดสี กลับไปทางนั้นนะปู หาปูก่อน ส่วนองค์ปูก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ อย่างงาม ก็เตรียมงาน ก็เหลือแต่สะพานนะครับเนาะ ก็ปลูกต้นไม้แน่ประดับแน่นะครับสร้างกำลังเฮ็ดสะพานนะครับ มันนี่แผ่นน่าจะมาส่งสามโมงสี่โมงเช้าห้าโมงเช้าเลยนะครับ สะพานนะ บ้านเลี้ยวดีครับ สร้างกำลังเสียมอยู่ ท่านว่าสิมาส่งสี่โมงเช้านะครับ ตั้งเชื่อมสองคนครับ ที่สิบหกขันนะครับ
ไฟมันกันนะมันคือบ่ติดมันเลย
ไฟเอาพ่อบ่ ดึงกันแล้วทั้งตัดทั้งเสียมสองตัวเนาะ เสียมเสียละตัวสนุก ระวังหัวสูบลงน้ำเด้อเด้อ <laughs> ยินว่าตั้ม <laughs> สั่งตั้ม
จุ๋ม
<laughs>
นี่ ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
เชื่อมทีละตัวก็ได้ ผู้นึงลากผู้นึงอันนั้น นั่นฮ้อนแล้ว
เออนี่ของนั่นโอเค ถ้าถ้าเป็นเล็กน้อยผมเทศทั้งสี่แหละ
รูดเล่นปะ
หลุดเลย ตะเลยตะเลยตะเลยแล้วมัน ถ้าเป็นเล็กน้อย
ฮัด ตอนนี้ก็เฮ็ดลองเบิ่งดูว่า ไหลไหลไหลลง
ปีนเผาลงหุ่นแล้ว
กินพ่อเลยที นี่นะครับเนาะ
จะสำเร็จแล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้สำเร็จแล้ว สมบูรณ์ ส่วนไฟก็เรียบร้อยนะครับเนาะ แม่ครู่เราก็ฝันแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝันแล้วแต่ว่าแอดบ่ทัน บ่ทันคักบ่แม่ครู่ว่าบ่ทันคักเนาะ บ่ทันคักก็เลยรอรอจักหน่อย ส่วนระฆังก็ เลี้ยงไว้แล้วนะครับเนาะ ก็ยัง บ่ทันครบเนาะ บ่ทันครบ บ่ทัน ผู้ใดอยากมีจิตศรัทธาเด้อระฆังเด้อ เหลืออีก ประมาณครึ่งพุ่นละครับ แค่ได้ห้าสิบลูกนะครับเนาะ แอดก็สิรอเบิ่งแผ่นปูนสำเร็จมานะครับเนาะ จะว่าสี่โมงแล้วว่าซั่น เก้าโมง สิบโมงว่าซั่น ให้สิมาส่งนะครับเนาะ อ่าติดตามได้เนาะทางช่องคำภานะ อ่าทางช่อง ปู่ดำนำโชคนะครับเนาะ เท่านั้นนะครับอ้าวปูนมาพอดีโอ้แผ่นมาพอดี สั่ง เอาไว้ทางไหน ไปบอกคนนี้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาบอกคนนี้ดีเลย
เอามันนี่ก็ยกลงนี่ได้ มันยากพี่มองมันหลายพี่ มันเป็นหยังขับมาได้อยู่รถนั่น
แมน
เฮ้ย
ไปบอกคนไหม
มันสิมายืนลงอยู่นี่บ่ เฮ้ย
ตอนนี้สร้างความคิดเริ่มว่าตรงกันไปได้ครับ เพราะว่า
บอกกันตั้งหมู่บ้านละเดียวนะ
ว่า แสดงว่าสร้างเลขนี่
ผมไม่ได้วางแผน
เลยได้สามหมื่นมันเนี่ย
ผมไม่ยัง
ตัดเล็กกับตัดคิด ตัดตัวซื้อ
โอ้ สร้างเล็ก แผ่นก็มาฮอดเรียบร้อยนะครับสี่โมงตรงเป๊ะเลยนะครับเนาะ โอ้โยค่านี่เนาะ ต้นโยค่าติดเว้ย
ผ่านในการหนึ่งเนาะ
หนึ่งฟาดแล้ว ฮะ เอาล่องมึงบ่ ล่องหามซี่พูดแล้ว
สเปรย์เอาเอาย่นสเปรย์ไม่ได้ควงนะเสียเอามาว่างเนี่ย
เอาสเปรย์มาเนี่ยเล็ก แผ่นยี่สิบหกแผ่นได้พี่น้องนะ กลางมาโลด ตอนนี้ สร้างหลาสร้างเสริมแล้วกำลังแต้มย่างเดียว
ไปกินไฟกุ้ง ฮะแล้วก็กินไฟกุ้ง อยากเลย แล้วกินไก่ก็ได้ โอ้ยได้กินไก่เลย
มาเที่ยงก็ได้ยังอยู่ เออ
นิด
ไปตายได้หรอ ไปรถแล้วกูได้กินยัง
ว่า หัวมันอะไร
วางจะก่อนยังตัด
มันสิบาปเขา มึงมึงต้องคิดที่มันดีเลยเนี่ย มึงจะไปคิดว่าเฮ็ดแล้วมันก็แล้วบาดมึงกูแม่มึงคิดว่าบาดถือเจ้าของ
เออโอ้ฮอนโตไฟตัวนี้
โอ้บัก กูคิดว่าบักถือกูจะเป็นยังไง
อ๋อ โอ้อันอันนี้เอามายึดซื่อๆมาเนี่ย
ฮะ
อันนี้เอามายึดซื่อๆมา
โอ้ยมันก็ถือเดียว
ไปรับสนองสวยมากเลย หยิบพี่เดียวโอ้ย
แต่แต่แต่
เสื่อมเป็นตะเส้งว่าซั่นเอ้า มันสิมีแต่ขี้แท้เนาะนี่เนาะ
บาดก็ออกเยี่ยมไม่ไรนะ
เมื่อมีแต่หูรถหูปวกบ่เนาะ
ครับผมไทยคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ อ่าขอบคุณต่างประเทศในประเทศนะครับเนาะทุกท่านทุกคน ที่ให้กำลังใจนะครับเนาะ อ่าคลิปนี้แอดซอยเซมีก่อนคลิปหน้าจังพอกันไหมเนาะ ถ้าเฮ็ดผิดใจขอโทษขออภัยเด้อถ้าเฮ็ดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดจากทางช่องเนาะของ แอดเองนะครับเนาะก็คำว่าสวัสดีครับผม